อยากจะทราบว่าเนื้อหาของละครเรื่องแรงเงาเนี่ย มันแรงจริงไหมคะ
แรงจริงอยู่จ้ะ
มันก็แรงแหละเนาะ
แล้ว
ตบตีกันปานนั้นน่ะ
แล้วคุณแม่คิดว่าละครดังกล่าวเนี่ยสร้างความเสื่อมเสียให้สถาบันเมียหลวง
ตี
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงไหมคะ
อืม
แม่นอยู่สร้างความเสื่อมเสียให้เมียหลวงอยู่
เออเมียหลวงก็
อืม
ตามที่จริง
เมียน้อยต่อสู้นะ
อืม
ก็สมบทบาทนั่นล่ะ
ตามที่จริงแล้ว เมียหลวงก็มีสิทธิ์อยู่ดอกแต่ว่ามันก็เกินไปแน่อยู่
น้อยหนึง
อืม <laughs> แต่ก็เป็นเกินไปอยู่แต่ว่าต้นผิดแท้ๆก็ต้องผัวเฮาเนาะ <laughs> ฝ่ายชายเด้ผิด
ก็เพราะเฮามันมักหลายคนเด้
แล้ว แล้วคุณแม่คิดว่าแรงเงาเนี่ยเป็นภาพสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างบ้านกับ บ้านเมืองในช่วงห้าสิบปีหลังหรือไม่คะ
อืมเปลี่ยนแปลงอยู่บ่คาน มันก็สิบ่คือเก่าหั่นบ่ ผัวมีเมียน้อย กับอัน มีเมียหลายคนเนี่ยมันมีมาแต่ใดนะมันบ่เป็นแต่พอเปลี่ยนแปลงนะเนาะค่ะเนาะ คือว่าไง
มันก็แม่นอยู่นะมันก็เป็นจั่งซี้มาแต่ใดล่ะไป
อืมสมัยกี้พ่อแม่มีเมียสองเมียสามเนาะ
นอกจากเมียหลวงสิร้ายบ่เท่านั้นล่ะ
อืมอืมแม่น
แต่เมียน้อยมันร้ายอยู่แล้วล่ะ
แต่สมเมียน้อยแล้วก็เป็นเมียน้อยได้คันบ่เก่งก็เป็น
มักผัวเขานะ
แต่ตามเนื้อเรื่องนี้มันเมียหลวงนี่ร้ายนะมันเมียน้อยร้ายเด้
เมียน้อยเขาบ่ได้เด้ ก็แล้วแต่
อันหนังมัน
บทบาทมันเป็นไปจั่งซั้น
แรงเงาเนี่ย
อืม
เสื่อมเสียสถาบันเมียหลวง
ความในใจเนาะมันแค้นเนาะคนเฮาเนาะ
แล้วคิดว่าละครเรื่องนี้มีข้อดีไหมคะ
โอ้ยมันมีดีตรงใดล่ะการ ดีตรงเมียฮักผัวหลายเกินไปนี่หว่า <laughs> มีข้อดีอยู่หั่นล่ะสั่งอันเป็นสอนจิตสอนใจคนเบิ่งว่าอย่าไปเอาผัวเขาเด้อเมียเขาหวงเหียงไว้จั่งซี้ล่ะ คิดศีลสอบศีลธรรมไปจั่งซี้ล่ะข้อดีมันก็ได้เด็กเด็กเด็กน้อยมึง แต่อินหลายก็บ่ดีอีกล่ะ
อืมเอออินไปนำ
<laughs> อินหลายก็บ่ดีนี่อินนำหนังเนาะ
คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าเนื้อหาของบทละครแรงเงามีความแรงจริง
ก็ก็ไม่เชิงเห็นด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้วไอ้ละครแรงเงานะมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ในสังคมไทยเราค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างจะเยอะ ในในยุคนี้นะคะในยุคนี้
คุณคิดว่าละครดังกล่าวสร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันเมียหลวงหรือไม่
โดยโดยส่วนตัวไม่นะคะไม่
แล้วคิดว่า ละครแรงเงาเนี่ยเป็นภาพสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างบ้านกับบ้านเมืองในช่วงห้าสิบปีหลังหรือไม่
ก็เห็นชัดนะคะชัดชัดว่าถ้าเปรียบเทียบเมื่อห้าสิบปีที่เราจะเห็นชัดว่า เมื่อก่อนมันจะไม่มีแบบนี้ในสังคมไทย คนคนไทยค่อนข้างจะถือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างผิดขนบธรรมเนียมประเพณีมากพอสมควร ผิดกับปัจจุบันนี้ มาก นะคะ
แล้วคิดว่าละครเรื่องนี้มีข้อดีหรือไม่
ข้อดีข้อดีของละครเรื่องนี้มันก็จะมีตรงที่ว่าถ้าเราดูดูกันแบบแบบติดตามนะคะมันก็จะมีข้อดีในในในเรื่องของธรรมะสอนใจเรื่องของของการอยู่กับความทุกข์การขจัดทุกข์ นะคะทุกชีวิตทุกชีวิตจะมีปัญหาและก็มีความทุกข์อยู่แล้ว แต่เขาก็จะมีมีข้อสอดแทรกในยกตัวอย่างอย่างของของของป้าสร้อยคุยกับเจ้าต้องนะคะเรื่องที่ว่าคนเราจะอยู่กับความทุกข์ยังไง ถ้ารู้ว่าสิ่งนั้นทุกข์เราก็ไม่ต้องเข้าไปอยู่กับมัน ก็ก็คือนี่นี่คือธรรมะที่เราได้ แต่ก็มีมีมากกว่านี้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆค่ะ
ที่ผ่านมา
คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าเนื้อหาของบทละครแรงเงาแรงจริง
ก็แรงนะคะเนื้อหาแต่บางครั้งก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องจริงในสังคมไทยอะค่ะ
แล้วคุณคิดว่าละครดังกล่าว สร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันเมียหลวงหรือไม่
สถาบันเมียหลวงเหรอ อันนี้ก็ ก็น่าจะมีส่วนนะคะแต่ว่า คือปัจจุบันเนี้ยมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วคือผู้ชายก็ส่วนใหญ่ก็ บางทีก็แต่งแล้วก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณคิดว่าละครแรงเงาเป็นภาพสะท้อนสังคมหรือไม่
สะท้อนก็สะท้อนนะคะก็เหมือนเป็นตัวอย่างให้เราแบบ อย่าไปทำตามอย่างนั้นนะคะ ค่ะ
แล้วละครเรื่องนี้มีข้อดีหรือไม่
ก็มีนะคะข้อดีเพราะว่า ตามแต่ละตอนที่ตอนจบอะค่ะก็จะมี เอ่อคำสอนอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันไม่แน่ใจ
คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าเนื้อหาของบทละครเรื่องแรงเงาแรงจริงหรือไม่
ในส่วนตัวผมผมคิดว่ามันมันจะแรงเป็นบางฉากบางฉากมันก็จะสมเหตุสมผลกัน ในในเรื่องของการแสดงแต่โดยสรุปแล้วมัน แล้วแต่ฉาก
คุณคิดว่าละครดังกล่าวสร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันเมียหลวงหรือไม่
ถามว่าเสื่อมเสียไหมไม่นะเพราะว่า ไม่รู้สิไม่เคยเป็นเมียหลวงนะ มันก็ ถามว่าเสื่อมเสียไหมมันมันไม่นะเพราะเราก็ต้อง ที่จะอะไรเขาเรียกอะไรปกป้องสถานะของตัวเองใช่ไหมยังไงก็คิดว่าไม่อะ
แล้วคุณคิดว่าละครแรงเงาเนี่ยเป็นภาพสะท้อนสังคมหรือไม่
สะท้อนไหมสะท้อนสะท้อนมากในสมัยสมัยนี้ อย่างว่าผู้ชายมันก็เดี๋ยวนี้มักมากอะนะ ของเก่ามีอยู่ก็ไม่ใช้ใช้ของใหม่หาของใหม่ก็เป็นเรื่องเป็นราวแบบที่เห็นณปัจจุบันในหลายๆนั่นแหละเออ
แล้วละครเรื่องนี้มีข้อดีหรือไม่
ถามว่ามีข้อดีไหม ขอไม่ตอบได้ไหมข้อดีเนี่ย เพราะว่ามันมันคิดไม่ได้ว่ามันจะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงมัน มันเหมือนว่ามันมันพอๆกันอะ ครับ
ว่าจะคิดอย่างไร
คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าเนื้อหาของบทละครแรงเงาแรงจริง
ในความคิดของผมนะครับผมคิดว่าละครแรงแรงเงานั้นแรงครับเพราะว่าเนื่องจาก มันมีการ ทำร้ายร่างกายกันระหว่าง คนสองคนซึ่งคนหนึ่งเป็น ที่เขาเรียกว่าภรรยาหลวงแล้วอีกคนหนึ่งเป็นภรรยาเป็นบ้านเล็กนะครับซึ่งผมคิดว่า มันแรงพอถึงพอตัวเลยครับ
แล้วคุณคิดว่าละครดังกล่าวสร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันเมียหลวงหรือไม่
ไม่ครับเพราะความเพราะผมคิดว่าการที่ ที่อย่างว่าเมียหลวงนะฮะ เขาจะไปทำร้าย เมียน้อยนั้นมันก็ต้องเกิดจากตัวผู้ชายเองเพราะว่าเรื่องนี้ตัวผู้ชายเป็นคนก่อเหตุครับ ผู้ชายควรจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองครับ
คุณคิดว่าละครแรงเงาเป็นภาพสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของสังคมหรือไม่
ไม่ไม่ครับเพราะว่าในสมัยก่อนนั้น ในช่วงรห้า ผู้ชายหลายคนก็มี เมียหลายคนเหมือนกันครับ ซึ่งพอถึงสมัยนี้แต่ในสมัยก่อนเขา เขายังรับได้แต่ในสมัยนี้เขาคงรับไม่ได้เพราะว่าผู้หญิงทุกคน เขาก็คงอยากให้ผู้ชายที่เขารักรักเขาแค่คนเดียวครับ
คุณคิดว่าละครเรื่องนี้มีข้อดีหรือไม่
มีข้อดีอยู่บ้างครับเนื่องได้ เราได้หลายข้อคิดมาจากหนังเรื่องนี้ยกตัวอย่างเช่น ข้อคิดเรื่องการเสื่อมสอนลูกนะครับเนื่องจาก นพนภาเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น ตาม ตามแต่สามีกลัวว่าสามีจะไปมีบ้านเล็ก จึงทำให้ไม่สามารถมีเวลาสอนลูกได้ ดังนั้น เธอลูกของเธอจึงบางคนติดยาและอีกคนก็เป็นเกย์ครับ
กับฉันที่เป็นในแบบนั้นเธอนั้นเธออาจสนใจ แต่ภาพแค่ข้างนอกกาย จะน่าดูคล้ายกับใครที่เธอมีใจเป็นคนที่เธอฝัน